สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกค้าปรากฏตัวแล้วพร้อมลั่นไม่ได้โกงอย่างที่ร้านกล่าวหาจากกรณีเหตุการณ์ที่ทางร้านหมูกระทะโอเคบุฟเฟ่หมูกระทะซีฟู้ดจังหวัดสมุทรปราการได้นำเรื่องราวของลูกค้ามาสามคนจ่ายสองคนโพสต์จนเป็นข่าวดังและมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากนั้นความคืบหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานายผัดไทยชัยรงชาญซึ่งเป็นบุคคลในคลิปและเป็นคุณพ่อของเยาวชนพร้อมนายภัทรพงศ์สุภักษรทนายความเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเพื่อลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอชี้แจงข้อเท็จจริงดังกล่าวที่เกิดขึ้นอันเนื่องจากข่าวดังกล่าวเป็นผลร้ายต่อบุตรชายและครอบครัวเกิดผลกระทบต่อจิตใจและการทำงานจึงขอความเมตตาสื่อมวลชนให้โอกาสนำเสนอข้อมูลอีกด้านเพื่อความเป็นธรรมนายผัดไทยชัยรงชาญบุคคลที่อยู่ในคลิปที่เป็นข่าวกล่าวว่าวันเกิดเหตุตนไปกันสามคนพ่อลูกและแม่เลี้ยงขณะเข้าไปในร้านพนักงานเห็นว่านั่งกันสามคนพร้อมทั้งมาจัดที่นั่งให้ทางครอบครัวไม่รู้จักร้านนี้มาก่อนนั่งทานในวันนั้นประมาณสามชั่วโมงลูกชายจึงบอกกับตนว่าปวดท้องตนจึงให้เงินไปสิบบาทเพื่อไปเข้าห้องน้ำก่อนเดินไปลูกชายยังถามพนักงานเสิร์ฟว่าห้องน้ำอยู่ทางไหนและในระหว่างที่ลูกชายไปเข้าห้องน้ำตนก็ได้เรียกพนักงานมาเก็บเงินหลังจากนั้นพนักงานก็มาตรวจสอบที่โต๊ะเช็คเตาหมูกระทะและแจ้งว่าห้าร้อยกว่าบาทตนจึงให้แบงค์พันบาทแก่พนักงานหลังจากนั้นพนักงานก็นำเงินทอนมาส่งที่โต๊ะในระหว่างนั้นลูกชายก็กลับมาตนก็คิดว่าพนักงานเก็บเงินครบสามคนเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นทั้งหมดก็ไปล้างมือที่อ่างล้างมือแล้วเดินออกจากร้านมาทางด้านหน้าและขึ้นแท็กซี่กลับแต่ลูกชายก็ยังวิ่งกลับเข้าไปที่โต๊ะเพราะว่าลืมกระเป๋าตนไม่ได้มีเจตนาโกงและไม่ได้ให้ลูกชายไปแอบไม่ได้คิดว่าจะไม่จ่ายเงินตามจริงไม่งั้นลูกชายตนจะกลับมาด้านหน้าทำไมนายผัดไทยกล่าวต่อว่าเราไม่ได้มีเจตนาทุจริตตอนที่เด็กเสิร์ฟมาคิดเงินก็ไม่ได้ถามว่ามากี่คนพนักงานเสิร์ฟน่าจะเข้าใจไปเองวันนี้ตนมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าตนไม่ได้มีเจตนาโกงใครส่วนลูกชายสภาพจิตใจแย่มากหลังมีข่าวออกไปตนก็ได้โทรไปที่ร้านตอนนี้รู้สึกสงสารลูกชายคลิปที่ออกไปไม่มีการเบลอหน้านายภัทรพงศ์สุภักษรทนายความกล่าวว่าลูกชายของผู้เสียหายอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนื่องจากพ่อแม่แยกทางกันก่อนวันเกิดเหตุน้องขึ้นมากทมเพื่อมาตรวจร่างกายเพราะจะเดินทางไปอยู่กับแม่ที่ออสเตรเลียจนเป็นข่าวใหญ่โตเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดไม่สามารถลงบันทึกประจำวันให้ได้เนื่องจากไม่ได้เป็นพื้นที่เกิดเหตุทางนายผัดไทยและทนายความจึงขอชี้แจงให้สื่อรับทราบเพื่อประชาสัมพันธ์ให้สังคมทราบข้อเท็จจริงอีกด้านและแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ